สวัสดีคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านกันทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีวัยรุ่นฟันแทะกันทุกตัวด้วย วันนี้ผมจะพาทุกคนไปต่อใบอนุญาตขับขี่รถยนต์กันนะครับ ใครที่เคยทำแล้ว หรือใครที่ลืมเลือนไปแล้วว่าทำยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูที่คลิปนี้ได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา สำหรับผู้ที่ทำเป็นอยู่แล้วนะครับ ก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ลืมขั้นตอนไหนนะครับ ก็ไปดูไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นช็อตๆไว้ให้นะครับท่านผู้ชม คราวนี้ มาว่ากันในเรื่องของผู้ที่เข้าอบรมใหม่กันก่อนนะครับ ผู้ที่เข้าอบรมใหม่เพื่อที่จะทำการจองนะครับทำใบขับขี่เนี่ยเราต้องฝึกอบรมก่อนครับ ก็คือเราจะต้องฝึกอบรมทางออนไลน์นะครับ ให้เราเข้ามาที่ Google แบบนี้ครับ พอถึงหน้านี้นะครับ เราก็พิมพ์ไปเลยครับ ต่อใบขับขี่ออนไลน์นะครับ ใครที่ใช้ในมือถือก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าของผมถนัดในคอมนะครับ ผมก็ใช้ในคอมแล้วกันนะ อ่ะพิมพ์ไปเลยครับ แล้วก็กด enter ไปเลย นี่นะครับ แบบนี้นะ ต่อใบขับขี่ออนไลน์ปุ๊บเข้ามา มันก็จะมีอยู่สอง สองหัวข้อนะ ก็คือจะเป็น ดี แอล ที นะครับ อ่า อัน อันแรกนี่นะ ดี แอล ที นี่นะ อันนี้ก็สำหรับคนที่เป็นแล้วเนี่ย เขาก็จะเข้านี้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เป็นเนี่ย เข้ามาดูที่หัวข้อที่สองก่อนเลยครับ นี่ครับ ตัวสีฟ้าเนี่ยที่เป็นรูป S นะฮะ กดเข้าไปได้เลย ตรงนี้เนี่ยเขาจะสอนนะครับว่า ต่อใบขับขี่เนี่ยขั้นตอนทำแบบไหนบ้างครับ เราก็เลื่อนดูได้เลยนะ นี่ฮะ นี่ครับ วิธีการสมัครต่างๆนะครับ นี่ อ่า ให้เรากรอกข้อมูลลงไปเลยนะครับ นี่คือขั้นตอนของเขานะ เขามาสอนนะครับ แบบนี้ อ่ะ เราก็เลื่อนๆไปได้เลยนะครับ ว่าเราไปติดตรงไหนนะฮะ อ่า แล้วก็ประกอบให้เรียบร้อยนะครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้เขาก็จะมีบอกเหมือนกันนะครับ นี่ครับ การอบรมทำใบขับขี่นะครับ ขั้นตอนทำแบบไหนบ้างนะครับ นี่ โดยละเอียดเลยนะครับ ก็คือสมัครแบบไหน ลงทะเบียนแบบไหน ให้ทุกคนที่ยังไม่เคยทำนะครับ ผ่านจุดนี้ไปได้ก่อนนะ คือหมายถึงว่าสมัครแล้วเข้าไปดูการฝึกอบรมให้ได้ก่อนนะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปจะไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ ใครที่ทำเป็นอยู่แล้วนะครับ ก็เข้ามาที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะ เขาก็จะมีลิงก์ไปถึงกันเหมือนกันอยู่นะ ก็คือ ดี แอล ที ตรงนี้นะครับ ก็จิ้มเข้าไปได้เลยเนี่ย ตรงเว็บไซต์ตรงนี้ครับ นี่ฮะ ที่ผมไฮไลท์ไว้ให้ดูตะกี้นะ นี่ นี่ ตรงนี้เลย นี่ นี่ ตรงนี้ อ่า นี่ครับ เห็นไหม อ่า ตรงนี้จิ้มเข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะเด้งไปที่หน้าเว็บไซต์ ดี แอล ที เหมือนกันนะครับ เมื่อเราดูฝึกอบรมออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ การดูอบรมของเราเนี่ยมีอายุถึงหกเดือนเลยนะครับท่านผู้ชม ให้พวกเราเนี่ย หาวันจองวันนะครับ นัดวันไป ทำบัตรได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดว่า มันใกล้จะหมดอายุบัตรจริงๆแล้วเนี่ย มันเหลือเวลาไม่เยอะแล้วเนี่ย ให้ไปติดต่อที่ทางขนส่งได้เลยนะครับ เขาก็จะ หาวันนะครับ ให้พวกเรานะครับ แล้วก็ถึงว่า มันไม่ได้วันหรืออะไรเงี้ย คือเขาก็จะแนะนำข้อมูลดีๆให้เรานะครับ ว่าให้เราเนี่ยควรจะทำอย่างไรนะครับ เพื่อที่จะต่อใบขับขี่ได้โดยที่ใบขับขี่ไม่ขาด แล้วก็เราก็จะไม่ทำผิดกฎด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราก็ไปกันต่อเลย จองคิวในระบบไม่ได้ทำยังไงดี
จองคิวในระบบไม่ได้ทำยังไงดี
สำหรับปัญหานะครับ ใครที่จองคิวไม่ได้ขึ้นว่าวันเกิดไม่ถูกต้องนะครับ หรือว่าอะไรต่างๆนานาก็แล้วแต่นะ ให้เรานะครับ โทรไปที่ หนึ่งห้าแปดสี่ นะครับท่านผู้ชม ที่นั่นนะครับ เขาจะช่วยให้เราเนี่ยแก้ไขปัญหาตรงนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ โดยเราเนี่ยแจ้งเขาเลยครับว่าเราติดปัญหาอะไรนะครับ แค่เพียงเรายืนยันตัวตนให้ได้นะครับ ว่าเราเนี่ยชื่อนี้นามสกุลนี้นะครับ จริงๆ เป็นตัวจริงนะครับ เขาก็จะให้ความช่วยเหลือเราจนเราสามารถผ่านพ้นปัญหานั้นไปได้ครับ หนึ่งห้าแปดสี่ ก็เป็นเบอร์ที่เราคุ้นๆกันอยู่นะครับ ก็คือการแจ้งการกระทำผิดของรถสาธารณะนะครับ ที่เขาขับรถไม่ดี ขับรถหวาดเสียวนะครับ ทำให้ผู้โดยสารตกใจหรือทำให้ผู้โดยสารรู้สึกไม่ปลอดภัย แล้วก็สามารถโทรไปร้องเรียนได้ที่ หนึ่งห้าแปดสี่ เหมือนกันนะครับ แต่ในกรณีนี้เราต้องการความช่วยเหลือในด้านของการจะต่อใบขับขี่ยานพาหนะนะครับ เพราะฉะนั้นโทรไปที่เบอร์นี้ได้เหมือนกันนะครับ หนึ่งห้าแปดสี่ ครับ เตรียมอะไรบ้างในการต่อใบขับขี่ หลังจากที่เราอบรมออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีหน้า คิว อาร์ Code นะครับ ที่ว่าให้จองคิวอะไรพวกนี้ เราก็แคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับ หรือใครที่จะสะดวกปริ้นมาแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ในนี้มันก็จะบอกนะครับรายละเอียดนะครับว่า วันไหนเวลาอะไรนะครับ แล้วก็เอาใบนี้เก็บไว้ หรือว่าใครจะแคปหน้าจอไว้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ไว้ที่ในโทรศัพท์นะ สิ่งที่ทุกคนได้นะครับ ในหน้านี้มันก็จะมี คิว อาร์ Code ด้วยนะครับทุกคน แต่อันเนี้ยเป็น คิว อาร์ Code ที่เป็นเฉพาะส่วนบุคคลนะครับ ผมเลยเอาตัวการ์ตูนปิดไว้นะ โอเค มาดูชิ้นต่อไปกันเลย สิ่งที่เราต้องเตรียมชิ้นต่อมาก็คือใบรับรองแพทย์นะครับ สามารถไปหาได้จากที่คลินิกนะครับ หรือสถานพยาบาลก็ได้นะครับ โรงพยาบาลก็ได้ โดยเราแจ้งรายละเอียดไว้ดังนี้นะครับ ก็คือบอกเขาว่าเราต้องการใบรับรองแพทย์เพื่อที่จะไปต่อใบอนุญาตขับรถนะครับ เขาก็จะมีใบแบบนี้มาให้เรานะครับ ก็ไปหากันมาด้วยนะครับ ใบนี้นะครับอยู่ได้หนึ่งเดือนนะครับท่านผู้ชมมีผลหนึ่งเดือนนะ ไอเทมชิ้นต่อไปก็คือใบขับขี่ที่ใกล้จะหมดอายุที่เรากำลังจะไปต่อนะครับ ก็คือให้พกไปด้วยนะครับ ใบตัวจริงนะ ไอเทมชิ้นต่อไปก็คือบัตรประชาชนตัวจริงนะครับ พกไปด้วยนะครับ ไม่ต้องถ่ายสำเนาใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอาตัวจริงไปนะครับ ไอเทมสุดท้ายนะครับที่ขาดไม่ได้ในชีวิตประจำวันนะครับก็คือ เงินนั่นเองนะครับ เมื่อเรามีไอเทมต่างๆนี้นะครับครบหมดแล้วเนี่ยเราก็พร้อมลุยกันได้เลยครับ โดยส่วนที่ราคานะครับก็คือบัตรใบขับขี่รถยนต์เนี่ยห้าปีเป็นห้าปีนะครับอยู่ที่ ห้าร้อยกับห้าบาทนะครับ ส่วนของมอเตอร์ไซค์นะครับอยู่ที่สองร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับ ถ้ารวมก็ประมาณตีไปสักสองร้อยเจ็ดสิบแล้วกันครับเผื่อๆไปนะครับก็คือถ้าเกิดใครจะต่อสองอย่างพร้อมกันเนี่ยทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์นะครับรวมแล้วเนี่ยราคาไม่เกินแปดร้อยบาทนะครับจำไว้นะครับราคาไม่เกินแปดร้อยบาทนะครับทั้งสองอย่างนะ คือใบขับขี่รถยนต์ด้วยกับมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับไม่เกินแปดร้อยบาทแล้วก็ถ้าเกิดเป็นมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวก็ ไม่เกินสองร้อยเจ็ดสิบบาท ถ้าเป็นรถยนต์อย่างเดียวก็ไม่เกินห้าร้อย ไม่เกินห้าร้อยสิบบาทนะครับประมาณนี้โดยประมาณ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ เมื่อมาถึงนะครับก็ไปต่อแถวยื่นเรื่องด้านในได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็มาเช็คนะครับว่าสายตาเราบอดสีหรือเปล่านะครับ ขั้นตอนต่อไปก็แค่ถ่ายรูปแล้วก็รอรับบัตรกลับบ้านได้ใช้เวลาไม่ถึงสองชั่วโมงนะครับตอนที่ผมมาทำนะ และท้ายสุดนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ต่อใบขับขี่ออนไลน์นะครับก็คือไม่ได้อบรมออนไลน์ไม่ได้ทำการใดๆเกี่ยวกับที่ผมได้พูดมาตั้งแต่ข้างต้นนี้นะครับก็คือบัตรหมด แล้วก็จะมาต่อเลยเนี่ย ก็ให้ไปติดต่อที่ขนส่งนะครับแต่ว่าน่าจะต้องไปช่วงบ่ายนะครับแต่ก็แล้วแต่สถานที่อีกทีนึงนะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่สถานที่ที่ผมไปเนี่ย คือเขาก็ให้ติดต่อช่วงบ่ายนะครับ แล้วก็เขาเนี่ยมีการจำกัด จำนวนผู้ที่เข้ามาใช้บริการด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใดๆก็แล้วแต่ถ้าเกิดมีข้อสงสัยเนี่ยครับ ให้ไปติดต่อกับที่ทางขนส่งได้เลยเขาจะให้ข้อมูลเรานะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยปฏิบัติตามนั้นนะครับเพื่อที่ สะดวกและ รวดเร็วต่อเราและเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ ข้อมูลและรายละเอียดต่างๆที่ทุกคนน่าจะสงสัยผมได้รวบรวมมาให้แล้วนะครับอยู่ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับไปกดดูกันได้ตามอัธยาศัยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมคงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปนะครับสวัสดีครับ